Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu, ini di pacar kamu.
กราบสวัสดี แฟนเพจช่อง YouTube ของ อู๋ชาแนลนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอ โทรศัพท์ใหม่ครับ วันนี้ เราซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับ เป็น oppo A31 ครับ แกะกล่องแล้วนะครับ ใหม่ๆเลยครับวันนี้ นี่เห็นไหมครับ ไปเลือกอยู่ห้าง Big C มาครับ เป็นแล้วครับตัวนี้ ความจำสูงสุดถึง 128 กิกะไบต์นะครับ คือพูดตามภาษาที่เขาคุยกันของภาษาโทรศัพท์นะครับ คือ Ram 4นะครับ ROM 128 นะครับ ตัวนี้ได้ความแรงถึง4 กิกะไบต์เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่เลยครับ ล่าสุด ตอนแรกจะไปซื้อของ oppo A5 2020 นะครับ พอดีของเขาบอกของเขาจะหมดแล้ว แต่ตัวนี้มันดีกว่านะครับ ถ้าเป็น oppo A 2020 มันจะ ความจำมันอยู่ที่ Ram 3นะครับ Ram 3 ROM 64 แต่ถ้าคุณจะเอา oppo A5 ปี 2020 ที่มันเป็น Ram 4 ก็จะแพงขึ้นไปนะครับ ประมาณ 6,000 นะครับ แต่ทีนี้เราเอาตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ประมาณ 5,499 บาทนะครับ นะตัวเองนะ 5,499 นะครับ แต่ก็มี ของแถมให้เยอะนะครับโปรโมชั่นอยู่มันเป็นร้านของร้านที่นี่ครับ ร้านเขาชื่อร้านของ IT นี่ครับ นี่ครับร้านเขา มีรับประกันหน้าจอด้วยนะครับ1 ปีเต็มเลยนะครับ รับประกันหน้าจอนี้ครับ ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยครับ นี่ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตอยู่นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่เลย อันนี้ของแถมนะครับ นี่ของแถมเขามีลำโพงครับตัวหนึ่งนะครับลำโพงตัวใหญ่ยาวเลยครับตัวนี้ นี่เป็นของแถมของเขาครับ แล้วก็มีเป็นที่ชาร์จแบตอุปกรณ์เสริมนะครับ อันนี้เป็นไม้เซลฟี่แล้วก็เป็นตัวชาร์จแบต แล้วก็เป็นข้างหลังเป็นตัวจับ แหวนโทรศัพท์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งแล้วก็มีหูฟังนะครับ อันนี้ไม่ได้แถมนะครับ หูฟังของ oppo เขามีแถมให้นะครับ อันนี้เราซื้อต่างหาก ราคาประมาณเท่าไหร่ตัวเอง
200 กว่าบาทแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ลด
ประมาณ หูฟังเขา200กว่าบาท แต่ถ้าเราซื้อเครื่องพร้อมโปรมันจะถูกนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะ150หรือเท่าไหร่เนาะ
150
150 บาท แล้วก็มีนี่นะครับ memory card นะครับ ตัวนี้เป็นโปรนะครับ โปรซื้อแถมถ้าซื้อเครื่องแล้วก็ ไปซื้อการ์ด memory card ได้ด้วย32 กิกนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่จริง
190
เราซื้อใน 190นะครับ
จากประมาณ490เป็นโปร
ถ้าไม่มีโปรตัวนี้ประมาณ490 เดี๋ยวเราจะมาดูภายในของ โทรศัพท์เลยนะครับ ก็เป็นโปรแกรมเหมือน oppo ทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นกล้องหน้ากี่ล้านวะตัวเองเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เราดูกัน อันนี้ นี่ครับ รายละเอียดแป๊บหนึ่งนะ 6.5 ล้าน อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูใหม่ก่อน จะเปิดดูคู่มือมันก่อน เขาบอกว่า นี่เป็น สแกนนะครับ สแกนลายมือข้างหลังนะครับ เราเปิดเครื่องมาเลย อันนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ นี่ลื่นปืนลื่นปืนนะครับ อันนี้ Ram 4นะครับ ROM 128นะครับ oppo A31 โหลด Wi-Fi โหลดอะไรได้ จูดๆกันเลย เดี๋ยวให้ดูภายในกล่องนะครับ จะแกะนะ ชอบแต่ลำโพงเขานี่แหละครับ นี่มีลำโพงแถมให้นะครับลำโพงตัวใหญ่กันเลย นี่ครับ แกะมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ภายในนะครับ ในกล่อง อันนี้เขาจะแถมพวก สายชาร์จแบตให้นะครับ อันนี้เป็นกล่องสายชาร์จแบตนะครับ แต่เอาออกมาแล้วนี่เอามาชาร์จนี่นะครับนี่สายชาร์จแบต พวกคู่มือก็อยู่ข้างในนะครับ นี่มีใบรับประกัน อันนี้ใบคู่มือนะครับ นี่เป็นใบคู่มือ oppo แกะกล่องอะไรครับ เราซื้อมาวันที่ อันนี้เป็นชื่อของคุณสวัยทองสินนะครับ ใบรับประกันอยู่นี่ เอาดูใหม่ มีอะไรบ้าง เอาออกมา นี่เป็นใบรับประกันนะครับ ใบกำกับภาษีแล้วรวมตัวกันเลยนะครับ อยู่นี่ นี่ครับ เราซื้อมาวันที่ 20 เดือน พฤษภาคมครับ ปี 2020 นะครับ ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเลยนะครับ ซื้อมาในราคารวมทั้งหมดนะครับ ของที่ทั้งหมดนี่เลยครับ ของทั้งหมด นี่เลยโทรศัพท์เครื่องนี้ แต่ตัวนี้เป็น อันนี้แถมนะครับลำโพง แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นของแถม แต่หูฟังเราซื้อแยกต่างหากกับ memory card รวมทั้งหมดใน ราคาจริงของเครื่องอยู่ที่ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พ่อค้าด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย